วันนี้พ่อบินมาเล่นกับน้องบัวนะคะแม่นี่ค่ะนี่แหละค่ะครูฝึกอีกหนึ่งคนที่จะช่วยสอนน้องใบบัวนะคะอ่ะ ใบบัวฟังเพลงกับพ่อบินก่อน
เอาเต้นหน่อยลูกเร็ว
มา ตึ๊ดตึ๊ดตึงตึง ตึงตึงใบบัวสงสัยว่าอะไรนะ
ตำรวจรู้ว่าดันกีตาร์ไปไหม
ใบบัวคืออะไรนะ
งงบ่ลูกงงบ่
พ่อบินมาเล่นด้วยพ่อบินเอาอะไรมาให้หนูฟังแล้ว
เอาเต้นหน่อยเร็ว
เจ็บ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  เจ็บเจ็บโอ้โห พ่อบินก็เปิดอันนี้ให้ดูค่ะน่ารักค่ะเป็นภาพที่น่ารักค่ะแม่อ่ะพ่อก็เปิดเพลงอนุจาก็จะเต้นกับพ่อเดี๋ยวพ่อจะพาเป่าแคนเป็นด้วยเจ็บเจ็บ
เอาโยก
นี่ค่ะ พ่อบินของเราก็เก่งนะคะเล่นกีตาร์เป็นด้วยค่ะอ่ะโยกกับพ่อก่อนโยกกับพ่อก่อนเจ็บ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 เก่งมากค่ะ
เสียงรถไฟ กับเสียงใจที่สั่น
เก่งมากเลย
ตามเสียง
ใบบัวงงว่าอะไรวะ น่ารักมากเลยค่ะเป็นภาพที่น่ารักค่ะ
คนเต็มคัน เต็มตู้
กดไลค์กดแชร์ค่ะ
รถไฟรวมทั้งเขา
กดแชร์ให้อ้วนด้วยค่ะพ่อบินให้ความสุขหนูจ้า นะคะ
แสวงหาหนทางอยากไป ไปไปให้ถึง
ใบบัวเก่งไหมลูกนี่
พระถึงโชคพระตุนภัยทางทางรถไฟ
น่ารักจังเลยพ่อเล่นเก่งจังเลยค่ะ
ไป
น่ารักค่ะ
เพราะยังเป็น